การของโดเรมอนนะขอเสียงปรบมือให้กับน้องคชาครับน้องออมสุชาครับน้องแจ็คเฉลิมพลครับน้องฟอยธนพงศ์แล้วก็โกติเจริญพร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะกับการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ครับว่าแต่ละคนนั้นประทับใจและเล่นเป็นใครกันบ้างนะครับน่าจะแยกไม่ออกเลยนะว่าใครคือโนบิตะนะครับใครคือชิซุกะ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณคุณคือใครครับคุณ เออพี่ว่าเจ้าที่หรือยังครับพี่โกครับ
หนูคือใจโกะค่ะ
ใจโก ผมให้ใจโกหน่อย ถัดมาครับ โนบิตะครับ โนบิตะน้องกระชาคือโนบิตะครับ ถัดมาครับพี่เอ้ย มีงูเหลือมเหรอ ใครเป็นอะไรหรือเปล่า คนต่อไปครับ
ค่ะออมเป็นชิซุกะค่ะ
ใช่เหรอ
เออ เสียงพี่เขาดังกว่าไมค์อีก
<laughs> คนต่อไปครับไม่น่าเชื่อครับว่าจะอยู่ในภาพยนตร์โฆษณานี้แต่ว่า character คุณเหมาะที่สุดในประเทศแล้ว
ครับ
คุณรับบทเป็นใครครับในภาพยนตร์โฆษณา
ชินจังฮะ
ไอ้แจ็ค
คนละเรื่องคนละเรื่อง
และ
ดีนะอยู่บริษัทเดียวกัน
ก็ใจแอนดิพี่
ไม่เอาไม่เอา
ใจแอนนะฮะ
เออ
และคนสุดท้ายครับเด็กหล่อหน้าตาดีรักเรียนครับคุณรับบทเป็นใครครับ
ผมรับบทเป็นเห็นทรงผมก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเป็น หรืออยู่ในใจ
เฮ้ยนั่นพี่แม็กเฮ้ยพลอยพลอย นั่นพี่แม็กวงแครช
ผมเหมือนได้ได้เลยแหละ
ใช่เลยเหรอ
ครับผม
เป็นคือใครครับคือใครครับ
เป็นซูนิโอครับ
ปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยครับเป็นไงบ้างพี่โกติครับได้ค่ะทับทามนะฮะให้มารับบทเป็นใจโกะในภาพยนตร์โฆษณาของโดราเอมอน
ค่ะ
ดูเขินๆเนาะ
ก็ ก็รู้สึกว่าได้มาเป็นน้องพี่แจ็คนะคะ
ครับผมใจโต
ก็ดีใจมากเลยอะค่ะ ใจโกแบบว่าใจโกแบบ น่ารักอะ
พูดถึงการทำงานในกองถ่ายดีกว่านะฮะมีแบบอะไรที่เราประทับใจบ้างครับ
ค่ะ ประทับใจ
ครับผม
โนบิตะก่อนเลย
โนบิตะ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเนื้อเรื่องของภาพยนตร์โฆษณาเนี่ยพูดถึงอะไรบ้าง
เนื้อเรื่องของภาพยนตร์โฆษณาอ้าวชิซุกะก่อนเลย
ครับ
เอ๊ะทุกคนไม่ได้ไปถ่ายมาเหรอคะที่เห็นกันอยู่เนี่ย
อาชิซุกะ
อ๋อ ก็อย่างอย่างตอน part ที่ออมไปเล่นเป็นชิซุกะใช่ไหมคะก็เราจะพูดถึงการเชิญมาร่วมงานในวันนี้ละค่ะแล้วก็
ครับ
เหมือนเหมือนกับว่ามีเราต้องจินตนาการเป็นแบบประตูเขาเรียกว่าอะไรนะประตู
ใช่ ประตูไปไหนก็ได้ครับ
เออประตูไปไหนก็ได้แล้วก็เหมือนเราก็เป็น character ของชิซุกะคือชอบเล่นไวโอลิน
อืม
แต่ว่าจะเล่นแบบไม่ดีเลยอะค่ะ
ครับ
เราก็คิดว่าเราเล่นดี
ในชีวิตจริงเล่นดีไหมครับ
เล่นดีพี่เล่นดี
เล่นดี <laughs> อย่ากัดฟัน
ไม่แล้วก็เล่นไปแล้วหันมาอีกทีคือ
คือ
หายไปแล้ว
คือตัวโนบิตะเนี่ยต้องยืนฟังอยู่เพราะทนฟังมานานละทนไม่ได้ละเข้า
ครับ
ไม่ได้
ประตูไปไหนก็ได้ก่อน
อืมนะฮะก็เป็นเป็นภาพยนตร์โฆษณารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราเนี่ยได้เปรียบเทียบตัวเองเป็นแบบชิซุกะเป็นโนบิตะอะไรอย่างนี้
โอ้ยดีใจอ่ะมันเป็นแบบว่า character ที่เราชอบตั้งแต่เด็กอะค่ะเราก็ดูโดเรมอนมาตั้งแต่เด็กเราก็ชอบชิซุกะอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยพอได้แบบมาแต่งตัวแบบคือตื่นเต้นตั้งแต่วัน
ครับ
fitting แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราได้ถ่ายรูปตัวเองเยอะไหมแบบตัวเองเป็นชิซุกะอะไรอย่างนี้
เยอะลงไอจี
<laughs> แล้วน้องกระชาล่ะครับ
ครับก็ ปกติเป็นคนชื่นชอบการ์ตูนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนรูปแบบไหนแล้วพอรู้ว่างานนี้จะต้องมาแต่งตัวเป็นโนบิตะก็ ไม่ไม่มีเหตุผลที่จะไม่รับเลยเอาเลยพี่แต่งเป็นการ์ตูนใช่ไหมเอาเลย
ครับ ต้องเป็นโนบิตะเลย
ได้เลย
นะฮะน้องแจ็คครับ
ครับ
ถามพี่หนึ่งดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยที่บ้านมีทีวีไหมฮะ
มีครับ
รู้จักโดเรมอนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่เรียกได้ว่าเป็นโดเรมอน อะไรวะ ก็คือชอบตั้งแต่โดเรมอนออกมาครับ
ครับรู้เคยดูโดเรมอนแต่อายุเท่าไหร่
ก็ตอนแฟนฉันนะครับ
อืมกี่ขวบแล้ว
แล้วคน ตอนประมาณอายุสิบสิบขวบครับเพราะว่าตอน อ่าเจ็ดขวบโดนรถชนตอนนั้นผ่าสมอง
เดี๋ยวนี้พูดจาไม่รู้เรื่องอะไรของมันวะเนี่ย
ฟอยกับพี่โกต้องช่วยผมด้วยนะครับ
เออคือมันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
กูลดน้ำหนักอยู่กูหิวข้าว
อ๋อคือช่วงนี้โวมโวมลดน้ำหนัก
อ๋อ อ๋อลดน้ำหนักอยู่
สมองไม่มีอาหารไปหล่อเลี้ยง
ถามน้องฟอยดีกว่า
เออ
ครับ
รู้จักโดเรมอนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
รู้จักตั้งแต่ตอนประมาณช่วงอนุบาลสาม
ชอบอะไรในตัวของโดเรมอนบ้าง
อ๋อ
คือชอบกระเป๋าที่สุดเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้พูดบอก
เอาก็กระเป๋า
เมื่อกี้ไม่ได้พูดกระเป๋าดิ
ฮะ
บอกญี่ปุ่นชอบเลยชอบกระป๋องกระป๋อง
กระเป๋า ไม่ใช่
น้ำเดิมน้ำเดิมน้ำเดิม
น้ำหนึ่งกระป๋องครับ
ทำอะไรเกรงใจลูกพี่ผมด้วย
อ่า
ไม่ไม่โดโดเรมอนกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าพิเศษ
อร่อยพิเศษ
เออ
อ๋อ
ก็จะพูดถึง
นี่เออทานโทษนะครับ
ครับ
อะไรฮะ
เออเขาจ้างมึงมาทำงานนะ ไม่ได้จ้างพวกมึงมาคุยเล่นกันบนเวทีนะครับผมแจ็คเอ้ย
ชอบกระเป๋า
กระ กระเป๋าวิเศษโดเรมอน
มีของเยอะ
คือถ้าเกิดว่าไม่มีกระเป๋าวิเศษด้านหน้าโดเรมอนเนี่ยคือก็จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลย
อ่า
อ๋อ
และเป็นสิ่งที่มีพวกของวิเศษต่างๆออกมา
ครับ
ที่ผมชอบที่สุดคือพริกไทยหัวเราะอ่า
พี่ไทยหัวเราะ
เวลาโยนใส่ใครคนนั้นก็จะหัวเราะ
ลองโยนใส่พี่นักข่าวไหม
ครับผมสมมุติผมโยนใส่พี่นักข่าวโยนใส่ฟึบฟึบฟึบ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเป็นไงครับ
ก็จะเกิดอาการ
ขอโทษนะครับพี่ช่วยเล่นกับผมหน่อยนะครับผม
ดู
เจ้าของงานดูอยู่ครับ
คอยคอย
อะไรฮะ
ดูเขาเต็มใจมากเลยอ่ะ
ครับผม
พอโยนใส่ไปเขารับไปว่าฮ่าฮ่าฮ่า
คือหัวเราะแบบเจือนๆครับต้อง
สามที น่าจะเป็นของปลอมเจ้าของจริงต้องมาจากโดเรมอน
ต้องให้ ต้องให้พี่ออมโยนพริกไทยใส่สมมติพี่ออมโยนพริกไทยใส่
ชิซุกะลองโยนพริกไทยใส่สิ ฟึบฟึบอ้าวฮ่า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 โยนใส่แฟนคลับตรงนู้นสิคะ อ้าวมันไปแล้วเหรอ
ไม่ ไม่มีเหรอไม่คือไม่ได้มาใช่ไหม
อ๋อมันมันหายไปแล้ว
อะไรนะฮะ อะไรเวลาเกินอ่านเลขหน่อยครับเวลาเกิน
โอเคโอเคโอเคพูดถึงอันนี้ดีกว่าครับของโดเรมอนเนี่ยจะมีของวิเศษที่แตกต่างกันพี่โกติครับถ้าเลือกของวิเศษของโดเรมอนได้หนึ่งชิ้นพี่จะเลือกอะไรครับ
ครับ คอปเตอร์ไม้ไผ่
ทำไมล่ะครับ
มันเป็นอะไรที่มันคลาสสิกพูดถึงโดเรมอนก็ต้องคอปเตอร์ไม้ไผ่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอปเตอร์ไม้ไผ่คืออยากลอยได้
อ่า
เวลาติดหัวปุ๊บบินตุ๊ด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 เราเคยอยู่แต่ในเครื่อง
ครับ
แต่นี่คือเครื่องเป็นตัวตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้เลย
อยากจะบินเลยถ้าบินไปสมมติได้วันนี้เลยจะบินไปที่ไหนก่อนครับ
อ่า กลับบ้านดิ ขากลับรถติด รถติดจริง
เออดีอ่ะ
มามาเนี่ยนะ มามาสิบห้านาทีจากกันตนา
โอ้โห
มาวนหาที่จอดรถข้างล่างสี่สิบห้านาที
โอ้โห
คนเข้ามาเยอะไงใหญ่สุดใน
อ่า
Southeast Asia
เมื่อเออรปภเขาพาเข้าข้างหลัง
ครับ
ไปขึ้นเอ่อลิฟต์ตึกสิบห้า
เพื่อเป็นการเป็น private
อ่าไปเข้าข้างหลังโอ้โห
ใกล้
กระเบื้องยังไม่ได้ปูเลย เดินอยู่เงี้ยเออพี่ครับทานโทษพี่จะพาหนูมาทำยาแนวหรือเปล่าเนี่ย
เขาเพิ่งเปิดใหม่ไงดูแลนี่ทางพิเศษเลยฉันไม่ใช่พี่ไม่ได้ไปนะน่ะ
ครับผม
นะฮะถัดมาน้องฟอยเมื่อกี้บอกไปแล้วพี่ไทยหัวเราะ
บอกไปแล้วพี่ไทยหัวเราะชอบ
อ่าน้องแจ็คครับ
เออชอบกระจกวิเศษครับ
ทำไมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนคนละเรื่องกัน
อันนั้นมันเรื่องเรื่องอะไรแม่มดไม่ใช่เหรอ
ฟอย
เออ
เออ
ซินเดอเรลล่าแล้วไม่ใช่ละ
ไอกระจกย่อส่วนอ่ะ
ฟอยเคลียร์พี่ กระจกย้อนส่วน
เออกระจกย่อส่วน
เออกระจกย่อส่วนที่มันแบบว่า
มีด้วยเหรอกระจกย่อส่วน
มันมีเหรอ
แว่นย่อส่วนไม่ใช่เหรอ
เออแว่นแว่น
ไฟไฟไฟฉายไฟฉาย
ใครอยากโหวตให้แจ็คเด้งจากตรงนี้ยกมือขึ้นครับ
ไฟฉายย่อส่วน
ไฟฉายย่อส่วน
ทำไมถึงอยากได้ไฟฉายย่อส่วน
บอกแล้วกูดูเรื่องนี้ก็คือผมชอบเพราะว่าไอ้มันเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากที่เวลาเราไฟฉายไปย่ออะไรเงี้ยมันก็จะเฮ้ยเล็กลงอ่ะ
อ่า
เหรอ
อ๋อเล่นเสียงเล่นหน้าด้วยผมไม่หาขยี้เล่นหน้าเฮ้ยเล็กลงอ่ะอ๋อเล่นเสียง
ครับผม ออมบอกว่าตอนคุยกันในห้องอ่ะออมเอาไม่ใช่เหรอไฟฉายย่อส่วนอ่ะ
เออคุยกันในห้องอยู่ออมบอกว่าออมอยากออมจะเอาแล้วแจ็คขโมยไปไหมอ่ะ
อ๋อ บอ
เออ
ผมอะไร
ฮะไม่เท้าช่วยลืม
เออไม้เท้าช่วยลืมเนี่ยกูลืมแล้วตอนนี้
จริงๆจะเอานี้ใช่ไหม
บอกได้เลยว่าเหมาะมากกับการที่น้องแจ็คได้รับบทใจแอน
ครับเพราะอะไรฮะ
ครับเพราะว่า character เป็นไง
ทั้งหน้าตานิสัย นะสันดาน
โอ้ยพอแล้ว
การใช้
ชม
สมุทรปราการ
ฮะ
ล้วนๆครับผม
เป็นแนวเกเรก็เลยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนอย่างนี้หรอก
ใช่ใช่
เป็นคนยังไงครับ
ใช่อะ กวนตีน
พี่เชื่อพี่เชื่อ
ครับพี่
ถ้ามาจากน้องแจ็คเลยนะครับตัดออกไปเลยนะฮะ
ครับผม
น้องกระชาครับโนบิตะถ้าเลือกของพิเศษได้หนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไรเพราะอะไรครับ
ครับ อยากได้ไม้ใจเย็นครับ
ไม้ใจเย็น
พอเวลาคนใจร้อนแล้วเอาไม้ไปแตะบอกช่างเถอะช่างเถอะ
อ๋อ
เขาก็จะใจเย็นก็จะลืมเรื่องที่แบบทะเลาะกันไป
โอ้นี่น่ารักมากน่ารักมาก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยคนใจร้อนเยอะ
ครับผมคุยมาสามคนมีพี่โกติหลักการนะครับแล้วข้ามมาน้องเลยนะครับผม
แล้วกูล่ะครับพี่
ถือว่าพอใช้ได้
กูพริกไทยหัวร้อนที่ตามเปิดวิกิพีเดียดูเลยเมื่อกี้
โอ้เจ๋วเลยเจ๋วเลย
ครับผม
พี่ขอโทษโอเคทั้งสองคนที่ดีมากนะฮะนี่ก็ดีมากจริงๆนะครับ
โอ้
สุดท้ายน้องออมครับน่าจะเป็นเราแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ถ้าเลือกของพิเศษได้หนึ่งอย่างนะฮะน้องออมอยากจะเลือกอะไรเพราะอะไรครับ
เมื่อกี้ก็ให้พี่ฟอยเปิดวิกิพีเดียก็ขอดูด้วยกัน
ครับผม
อ่าบอกว่ามีอะไรเผื่อน้องบ้าง
ครับ
ก็เลยคิดได้ว่าเอ้ยมันมีไฟฉายย่อส่วนใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีไฟฉายแบบขยายส่วน
ครับ เราจะขยายอะไรถ้าเกิดเราได้
อ๋อ
อ่า
มา
เราก็ขยายตัวเราเอง
อืม
ไม่ใช่หนูอยากรู้สึกว่าแบบข้างบนมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เออเราอยู่
คืออยากเพิ่มความสูง
เราอยู่ข้างล่างมานานแล้ว
ครับผมก็โอเคนะก็โอเคนะ
เออได้อยู่เนาะ
ก็ถือว่าตั้งแต่ละคนนะก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปแต่ว่าหลักๆแล้วโดราเอมอนนะโดราเอมอนเนี่ยไม่เคยสอนให้คนไม่ทำดีนะฮะคือสอนแต่ว่าแบบว่ามีแต่เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีแต่ตอนนี้ทุกคนครับอยากชมภาพยนตร์โฆษณาพร้อมกันไหมครับ
อยากจังเลยอ่ะ
โอ้ย
อยากไหมครับ
อยาก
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 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับโฆษณาโดราเอมอน
ครับอยาก
คชาภาคสิ
ไม่ทันแล้วพี่เร็วมาก
โนบิตะฟังนะ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว ไหนก็ได้
เอ้าโนบิตะหายไปไหน
เอาละครับนี่คือภาพยนตร์โฆษณาของเรานะฮะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราทั้งหมดด้วยนะ
อ๋อ
เดี๋ยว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 
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวฮะ
สนุกมากเลย
เออทานด้วยครับ
ครับ
พี่เจมส์ครับวันนั้นเนี่ยกูก็เหนื่อยนะฮะ ของหนูอยู่ไหนครับ เออของหนูอะครับ
ใจโกะใจโกะอยู่ไหน
เออ เออหนูก็ทำงานนะครับ
อ๋อเขาตัดเพื่อความกระชับครับแต่ใจโกะเนี่ยจะมีไฮไลท์ของใจโกะอยู่ในงาน
อ๋อ
Comic World
เออเดี๋ยวนะ
อ๋อตัดเก็บไว้
เมื่อกี้มีการพากย์เสียงเอ่อชิซุกะด้วย
กับ
อ่า
กับโนบิตะ
อ่า คือถ้ามันจะพูดแค่นี้ รบกวนเขาอีกสักสองคำเขาคงไม่ว่าหรอกครับ ทำไมไม่เอาเสียงเขาเลยฮะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้นะนักแสดงของเราเราต้องมีงานต่อทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีช็อตถ่ายรูปกับผู้บริหารนะปรบมือให้กับนักแสดงเราทุกคนด้วยนะครับ
โอเคฮะ
และตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนนะจะได้เจอกับพระเอกในงานของเรานะทุกคนพร้อมไหมฮะ พระเอกในงานของเราคือใครครับ คือใครครับ
โดราเอมอน
ปรบมือเรียกโดราเอมอนหน่อยเร็ว
โดราเอมอนมาแล้ว
ฮะ
ม่อนสีโสชื่อเก๋เราใกล้
อ๋อไม่ใช่ โดราเอมอนเหรอ โดราเอมอน
โดราเอมอน
โอ้ตัวมาเริ่มเลยอ่ะ
ปรบมือกับโดราเอมอนหน่อยแล้วมาแล้วครับพระเอกของเรา มากับโดราเอมี่ด้วยพี่ปอยไปรับมาเลยครับ นี่คือโดราเอมอนครับแล้วก็โดราเอมี่กับผองเพื่อนนะครับซึ่งทุกคนทราบไหมครับว่าวันนี้คืออะไร วันนี้คือวันอะไรครับ
เป็นวันเกิดของโดราเอมอนค่ะ
เพราะฉะนั้นครับพวกเราพร้อมกันครับ Happy Birthday โดราเอมอน
เค้กไม่มีอ่ะพี่
ฮะ
เค้กอ่ะ
ผมมีเซอร์ไพรส์เป็น paper shoot
โอ้คิวตรงเป๊ะมาก
ครับผม
มาเป๊ะเลย
เอาละครับเดี๋ยวช็อตต่อไปนะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารนะครับที่มีส่วนร่วมในงานนี้นะฮะขึ้นมาถ่ายภาพนะฮะกับโดราเอมอนและก็ผองเพื่อนนะฮะช็อตแรกครับขอเรียนเชิญนะฮะคุณจำนันครับสิริตันนะท่านคือรองประธานบริษัทครับบริษัทแอนิเมชันอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดนะฮะมาพร้อมกับคุณปริพันธ์นะครับหนุนภักดีครับรองกรรมการผู้จัดการครับบริษัทแอนิเมชันอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดขึ้นมาถ่ายรูปนะครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านผู้บริหารครับ
นี่ถ้าเป็นเจชอนไม่ไม่ต้องจบงานค่ะไปตอนนี้เลย
เดี๋ยวช็อตแรกจะเป็นผู้บริหารกับโดราเอมอนกับโดเรมี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญนักแสดง พักก่อนสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้บริหารก่อนนะครับช็อตแรก อ่ะพี่